เซอร์ไพรส์หนักมาก โอ๋ ภัคจีรา โดนตีตาจองในวันเกิด เพื่อนสาวร่วมเป็นสักขีพยาน อบอุ่น น่ารัก หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทนายเบียร์สารณัฐคลั่งรักโอ๋ ภัคจีรา หนักมาก ที่ผ่านมาก็เปิดโหมดหวานหวาน แบบไม่แคร์ใครจะคิดอะไร ล่าสุดวันที่ สาม กุมภาพันธ์หนุ่มเบียร์แอบเซอร์ไพรส์โอ๋ ภัคจีราในวันเกิด ที่รายล้อมไปด้วยเพื่อนสนิทอย่างเมย์เฟื่องอารมณ์ฮาน่าทัศนาวลัย เอพรทิพย์ หนิงปณิตา กีตาร์ศิริพิษ ซึ่งดูดีๆ หนุ่มเบียร์ก็ควักกล่องแหวน ขึ้นมาเซอร์ไพรส์ทำเอาคนในงานกรี๊ดลั่น คิดว่าจะได้เห็นซีนขอแต่งงานแล้ว แต่งานนี้หนุ่มเบียร์สวมแหวนเพชรให้สาวโอ พร้อมประกาศชัดว่า ปีนี้ให้นิ้วกลางไปก่อน ปีหน้าจะให้นิ้วนางทำเพื่อนๆสาวโอกรี๊ดหนักมากกว่าเดิม เพราะแบบนี้ปีหน้ามีข่าวดีแน่นอนเลยล่ะค่ะ แอดมินขอแสดงความยินดีกับโอ๋ ภัคจีราด้วยนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ โอ้
ยังไม่ได้เห็นเลย
โอ้
อ่ะ Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วงเดียวไม่พอครับสามวงมันไปเลย
โอ้ย
ใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ไม่นิ้วนางสิ นิ้วไหนอ่ะ
นิ้วกลางอ่ะ
ใส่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 อ่า
เน่
ได้ป่ะ
ได้ว่ะ
พอดี
ดีว่ะ
โอเค
อ่า
อ่าโอเค
แต่เรา
ก็หากันจนเจอ
โอ้โห ก็สวยอยู่สวยอยู่
ไหนโชว์ค่ะ โชว์ค่ะ
Happy birthday ครับ
โอ้
บิลส่งไปให้แล้วนะ
อะไรนะ
ใบเสร็จ
เธอนั่งลงมาเธอนั่งลงมา
ถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
เอสพี
สวยไหนโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
เออแม่
เพชรเนี่ยในชีวิตไม่เคยซื้อใครเลย
ไปกราบผู้ใหญ่เลยพวก
ปัญหามันเกิด ปัญหามันเกิดมาที่ใครเลยเพราะพี่ต้องเนี่ยชอบซื้อเพชรไอเราก็เลยโดนกดดันไปด้วย
โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวดูสิ
อ่ะเอาทิชชู่ให้โอก่อน
ทีมงานช่วย
เอาทิชชู่ให้โอโอร้องไห้ก่อน
อะไร
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
ชอบชอบ
มันแย่